ที่เข้ามารับชมใน ไลฟ์สดในช่อง YouTube อาจารย์จั้มศรีบูรพาครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับที่รับชมนะครับในวันนี้
เอ้ยลองฟังเสียง
นะครับ
ยัง
มายัง
เสียงไหม ดังวะ
เป็นไงบ้างใครที่เข้ามารับชมครับในช่องครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่เข้ามารับชมในช่อง YouTube อาจารย์จั้มศรีบูรพาวันนี้ถือว่าเป็น ไลฟ์สดในช่อง YouTube แบบพิเศษเลยวันนี้เราอยู่บนยอดเลยจุดสูงสุดชั้นที่3เลยของวิหารดวงเหนือดาวนะครับผมเทพสวรรค์ตะวันออกนะครับ นี่ ชั้นที่3นะครับชั้นที่3เลยด้านหลังนะครับเป็นภูเขานะครับเป็นภูเขานะครับคือเขาสำเภาทองหรือคนระยองเรียกว่าเขาช่องเจ็ดหรือบางคนก็เรียกว่าเขาเยดานู่น สูงๆเลยนะครับ อันนี้เราอยู่ที่ สูงเลยนะฮะบอกเลยอยู่ในที่สูงเลยนะครับชั้นสูงสุดของวิหารดวงเหนือดาวอยู่ชั้นที่3เลยนะครับผมก็นะครับ สถาปัตยกรรมงานปั้นตอนนี้ยังไม่เสร็จนะฮะยังไม่เสร็จนะครับเป็นสถาปัตยกรรมงานปั้นงานติดงานเซรามิกอันนี้แบบให้เห็นชัดๆเลยนะครับเป็นงานเซรามิกนะครับติดนะครับดอกช่อบ๊วยนะครับ เดี๋ยวเข้ามารับชมกันแล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณสัก สิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนนี้ช่างก็จะมา ปูนะครับปูกระเบื้องหลังคาแล้วนะครับผม แล้วก็ในงานครั้งนี้นะครับในงานก่อสร้างก็ต้องขอขอบคุณบริษัท STT นะครับผมนั่งร้านมาตาพุทธด้วยนะครับผมทีมงานของ วีนาด้วยนะครับผมแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับผมที่ได้จัดนั่งร้านแบบมาตรฐานนะครับแล้วก็เป็นงานแบบ safety นะครับระบบ safety อย่างดีนะครับผม นะครับ ก็สวยมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีพิธีนะครับผมบรรจุนะครับพระบรมสารีริกธาตุไว้ด้านบนนะครับผมนู่นด้านบนเลยนะครับผมแผ่นกล้องไปแผ่นกล้องไป นะครับ นะ มาตรฐานเลยนะครับผมสวยมากๆนะครับผมอันนี้คือเป็นวิวด้านสูงเลยนะฮะวิวด้านสูงเลยนะครับแผนกล้องไปนะครับด้านนี้ นะครับ เห็นวิวเขานะฮะเห็นวิวเขาเลยนะครับผมนะครับที่เมื่อสักครู่นะครับที่บอกว่านะครับ เป็นในมุมสูงนะครับในมุมสูงนะครับของวิหารดวงเหนือดาวนะครับผมเทพสวรรค์ตะวันออกนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับหลายๆตระกูลด้วยนะครับผมที่เป็นเจ้าภาพร่วมสร้างกันมานะครับแล้วก็คณะศิษยานุศิษย์ญาติธรรมสาธมิตรนะครับผมที่ได้ร่วมกันสร้างขึ้นมา10 บาท20 บาท50 บาท100,000 ล้านหนึ่งก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับผมขอให้ร่ำให้รวยเลยนะครับใครที่ร่วมสร้างที่นี่กันมานะครับผมยังไม่เสร็จนะฮะเหลืออีก หลายขั้นตอนมากๆนะครับอีกหลายขั้นตอนมากๆนะครับผม นะครับอันนี้ก็อยู่ชั้นที่3นะเห็นไหมฝั่งนี้เขาใช่ไหมนู่นทะเลครับที่เห็นเป็นตึกไกลๆนู่นเลยอาจจะไม่เห็นนะฮะอาจจะไม่เห็นที่เห็นไกลๆเลยฮะ เป็นหาดแม่ลำพึงนะครับถ้าตรงไปนี่ก็คือเป็นลานหินขาวนะครับหาดแม่ลำพึงหลังพิงเขาหันหน้าลงทะเลครับผมแล้วก็อันนี้ก็ เป็นอาคารพระดาบสนะครับชั้นสูงเลยนะครับผมอาคารพระดาบสชั้นสูงเลยเดี๋ยวบนยอดอาคารพระดาบสนะฮะ ที่เห็นเป็นแกนเล็กๆนะฮะแกนเล็กๆเดี๋ยวจะมีการ นะครับมีปั้นนะครับมีฉัตรนะครับฉัตรพระเจ้า5พระองค์5ยอดยังไม่เสร็จนะฮะอีกหลักพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวให้ไปชมสถาปัตยกรรมงานปั้นแล้วก็งานสร้างนะครับด้านล่างนะครับเดี๋ยวไปดูด้านนะครับชั้นที่2นะครับชั้นที่2ชั้นที่2นะครับ อันนี้ธงห้าแม่ทัพนะครับผม ธงมังกร แล้วก็ เนื่องในเทศกาลตรุษจีนครับเดือนหน้าครับผมก็ ท่านใดที่จะสักการะบูชานะครับผมแก้ปีชงเดี๋ยวจะลง ในช่อง แล้วก็ลงในเพจอาจารย์จั้มศรีบูรพาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผม ว่าจะทำพิธีแก้ปีชงยังไงอะไรยังไงจะจองกันมายังไงนะครับผมเดี๋ยวด้านล่างนะฮะ safe safe ด้วยนะครับ safe safe ด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยไม่ได้ใส่เข็มขัด safety ขึ้นมานะครับขออภัยด้วยครับ แต่ที่นี่งาน safety อย่างดีนะฮะงาน safety อย่างดีนะครับ นะฮะ เมื่อกี้ชั้นบนนะครับชั้นบนเป็นช่อฟ้านะครับชั้นบนเป็นช่อฟ้านะครับ8ช่อนะครับด้านล่าง หงส์8ตัวนะครับ หงส์8ตัว8ทิศนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับชั้นแรกเลยนะครับเป็นมังกรนะครับเป็นมังกรเขียวอีก8ตัว
เดี๋ยวลองฟังเสียงใหม่ดิ โอเค
ได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ยินไหมได้ยินไหม นะครับ ด้านในนี้จะบรรจุพระพุทธรูปและตัก5นิ้วจำนวน108องค์นะครับ ขึ้นมาได้นะขึ้นมาได้ อันนี้เป็นงานเขียนสีนะครับจะไม่เสร็จนะครับ ประมาณช่วงกลางเดือนนี้เหมือนกันนะครับช่างสีก็จะเข้ามาอีก นะครับ ด้านนี้คือชั้นที่2นะครับเดี๋ยวจะมีก่อฉาบติดไฟนู่นนี่นั่นนะครับก่อฉาบติดไฟเพื่อที่จะ บรรจุพระนะครับเพื่อที่จะบรรจุพระนะครับพระพุทธรูปนะครับหน้าตัก5นิ้วนะครับใครที่จองนะครับเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดมาบรรจุไว้ที่วิหารดวงเหนือดาวนะครับผมเพื่อจะหนุนดวงเพื่อความเป็นสิริมงคล อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าเราทำแผ่นดวงของเราไปบรรจุที่พระธาตุต่างๆนะครับฝากดวงต่างๆที่นี่ก็เช่นเดียวกันเพราะว่าที่นี่เนี่ยเราทำไว้สำหรับแก้ปีชงทำให้หนุนดวงนะครับผม แล้วก็รับพลังงานนะครับในภูมิศาสตร์ของภาคตะวันออกรับพลังงานในภูมิศาสตร์นะครับของ ภูมิศาสตร์มังกรเขียวในภาคตะวันออกนะครับผม ลักษณะจะคล้ายๆกับพิธีของจีนนะครับอันนี้จะคล้ายๆกันพิธีของจีนคือพิธีแซกีนะครับก็คือการทำพิธีฝากดวงในภูมิศาสตร์ต่างๆที่นี่ก็เช่นเดียวกันครับก็จะมีนำพระนำดวงมาบรรจุไว้ที่นี่108 องค์นะครับผมแล้วก็เป็นแผ่นดวงต่างๆนะครับของคณะศรัทธานะครับแล้วก็ของสาธุชนแล้วก็ของในตระกูลต่างๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นงานเขียนสีแบบใกล้ชิดเลยนะฮะเป็นงานเขียนสีแบบใกล้ชิดเลยอันนี้จะไม่เสร็จดีนะครับยังไม่เสร็จดีแล้วก็ที่เห็นนะฮะอันนี้เป็นงานปั้นนะครับ งานปั้นอันนี้เป็นงานเซรามิกนะครับ นี่ติดชิ้นต่อชิ้น นะครับติดชิ้นต่อชิ้นอย่างนี้ไปฮะนี่ฮะ นะครับ เนี่ยที่แตกนะฮะก็เป็นตังแล้วนะครับเนี่ยชิ้นไม่ใช่ถูกๆนะฮะ เนี่ยเป็นงานเซรามิกเนี่ยฮะ เป็นงานเซรามิกทั้งหมดนะครับมังกรก็เช่นเดียวกันก็เป็นงานเซรามิกทั้งหมดนะครับผม หายากมากนะครับ เป็นงาน handmade นะครับอันนี้หงแดงนะครับผมหงแดงหงเขียว นะครับ เรามาชมด้านล่างนะไปดูมังกรไปดูมังกรเขียวไปดูมังกรเขียว ค่อยๆลงนะครับค่อยๆลงนะครับ ชั้นนี้นะฮะเป็นชั้นแรกนะครับชั้นนี้เป็นชั้นแรกนะครับ อันนี้เราไล่จากด้านบนไปด้านล่างนะครับเราไล่จากด้านบนไปด้านล่างนะครับ ก็ ศิษยานุศิษย์ก็ร่วมบุญกันมานะครับตั้งแต่ดวงตา องค์มังกรนะครับ มังกรนะครับอันนี้มังกรเขียวนะครับเป็นงานเหมือนกันครับเป็นงานเซรามิกเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับเป็นงานปั้นแล้วก็เป็นงานติดนะครับผมเป็นงาน handmade ทั้งหมด ทุกตัวนะครับทุกองค์เลยนะครับงานเขียนสีก็เช่นเดียวกันนะครับงานเขียนสีก็เช่นเดียวกันงานเขียนสีน่ะก็เหมือนกันครับเป็นงาน handmade เหมือนกันนะครับเป็นงาน handmade เหมือนกัน เนี่ยมาชมเต็มๆนะฮะมาชมเต็มๆเลยนะครับทั้งตัวเลยนะครับทั้งตัวเลยเป็นงานติดทั้งตัวเลยอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับต้องมีเขียนสีต้องมีลงสีด้วยนะครับต้องมีลงสีต่างๆตรงนี้ก็จะมีลงสีนะครับแล้วก็จะปูนะครับหลังคากระเบื้องเป็นเซรามิกทั้งหมดเลยนะครับเป็นเซรามิกทั้งหมดเลย10 กว่าล้าน10 กว่าล้านนะครับ นี่ครับเนี่ยฮะสียังอยู่เลยนะฮะสียังอยู่เลยนะครับ สร้างไว้ให้โลกจดจำนะครับผมสร้างไว้ในแผ่นดินสร้างไว้เพื่อ เทิดทูนองค์ราชันสร้างไว้เพื่อเทิดทูนบรมครูบูรพาจารย์นะครับครูบาอาจารย์ได้เล่าเรียนมานะครับผมเป็นเกียรติแล้วก็เป็นศักดิ์ศรีนะครับผม เห็นไหมฮะ สวยมากๆครับ เดี๋ยวไปดูด้านล่างนะด้านล่างด้านล่างด้านล่างเดี๋ยวไปดูพางานชมเขียนสีนะครับแล้วก็งานหินขัดตอนนี้หินยังไม่ได้ขัดเท่าไหร่นะหินยังไม่ได้ขัดเท่าไหร่ ด้านล่างด้านล่าง เนี่ยครับงานนั่งร้านดีๆครับขอบคุณบริษัท STT มาตาพุทธด้วยนะครับผมที่จัดมาให้นะครับผม ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยเงินทองไหลมาเทมา ตอนนี้ก็ยังขึ้นมาได้นะฮะใครที่มายังขึ้นมาได้นะครับแต่ต้องมีระบบ safety สักนิดนึงนะครับผม ใครที่เข้ามายังขึ้นมาได้เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นมาไม่ได้แล้วก็ต้องถอดนั่งร้านออกทั้งหมดนะครับ อันนี้งานเขียนสีนะครับงานเขียนสีเนี่ยเลอะไปประมาณสัก 50% แล้ว 50% แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ช่างก็จะมานะครับ อันนี้ก็เป็นทีมงานของ ช่างสุนทรมังกรเมืองสุพรรณนะครับ นะครับ เริ่มมาแล้วนะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์ วันนี้ตรงกับวันจันทร์มีพิธีจันทร์สอนจันทร์นะครับอันนี้เป็นรอบช่วงภาคบ่ายและภาคเช้าเนี่ยประกอบพิธีไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวช่วงภาคบ่ายนะครับแล้วก็คืนนี้นะครับมีพิธีจุดเทียนสืบชะตาเนื่องในวันจันทร์ซ้อมจันทร์ขึ้น15ค่ำเดือนยี่หรือเดือน2นะครับปีนี้เป็นปีขานนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปติดตามในช่อง YouTube อีกทีแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะตัดต่อลงคลิปนู่นนี่นั่นให้รับชมอีกทีนะครับผมเนี่ยฮะอันนี้เป็นงานหินขัดนะครับอันนี้ยังไม่ได้ขัดนะฮะลงหินหมดแล้วนะครับแกะลายหมดแล้วเนี่ยแกะลายทั้งหมดไว้หมดแล้วนะครับตัดช่องลงทุกอย่างให้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีไทอิงไทเอียง เทพสุริยันจันทรานะครับแล้วก็จะมีเหรียญดวงเหนือดาวเหรียญใหญ่ๆเลยเส้นผ่าศูนย์กลาง2 เมตร27 เซนนะครับที่ใหญ่เลยตรงนี้เลย นะครับอันนี้เป็นงานเขียนสีนะครับเป็นงานเขียนสีนะครับมังกรหงส์นะครับเป็นหญิงหยางนะครับเป็นองค์เป็นโป๊ะข่วยหรือเป็นแปดเหลี่ยมนะครับหญิงหยาง นะครับมีองค์เหล่าเซียนเหล่ากงเหล่าโจซือมีเหล่าแปดเซียนนะครับผม มีเหล่าแปดเซียนมีเทพสวรรค์ นะครับ มีองค์ไต้เซียนฮุกโจ้มี องค์โอ้เยอะมากเลยฮะเยอะมากเลยเทพสวรรค์ นะครับแล้วก็งานหินขัดทั้งหมดแล้วเนี่ยตอนนี้แกะลายหมดแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ขัดนะฮะยังไม่ได้ขัดนะครับเพราะเดี๋ยวต้องรอช่างสีเข้ามาก่อนนะครับ ดูขนาดบางคนอ่ะเห็นในรูปมันคิดว่าจะเล็กเนี่ยเทียบกับตัวอาจารย์นะ ไม่เล็กนะครับ ไม่เล็กบอกเลยไม่เล็กเลยนะครับผมใหญ่มากนะครับที่นี่เส้นผ่าศูนย์กลาง11คิดถึงชายนะชายหลังคาด้วย11คูณ11 เมตรนะครับ11คูณ11 เมตรนะครับ ถ้าเป็นมังกรนะครับทั้งมังกรทั้ง8ทิศนะครับมังกรทั้ง8ทิศเดี๋ยวฐานเนี่ยจะมีไทอิงจะมีไทเอียงนะครับเทพพระอาทิตย์เทพพระจันทร์นะครับผม โพธิสัตว์พระอาทิตย์โพธิสัตว์พระจันทร์นะครับผมแล้วก็จะมีมังกรทองนะครับพันล้อมรอบอีกทีหนึ่งนะครับจะมีมังกรตัวใหญ่พันล้อมรอบอีกทีหนึ่งก็ ช่างทีมงานของช่างสุนทรมังกรเมืองสุพรรณนะครับผมมาปั้นนะครับ ทางสุนทร นะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จนะครับจะต้องเขียนสีอีกเยอะมากนะฮะอันนี้เป็นงานรองพื้นก่อนนะครับเป็นงานรองพื้นก่อนนะครับเมื่อกี้รับชมในฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้มั่ง นะครับ แปดเซียนครับเป็นรูปแปดเซียนนะครับยังไม่เสร็จดีนะฮะยังไม่เสร็จดีแต่ด้านบนเสร็จแล้วนะครับบ้านบนสูงสุดเสร็จแล้วนะครับ โอ้สวยๆมากๆครับสวยมากๆครับโอเคนะครับก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมในช่องอาจารย์จั้มศรีบูรพาด้วยแล้วกันนะครับฝากกดติดตามฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งตีระฆังนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับในช่องอาจารย์จั้มศรีบูรพาครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากๆครับแล้วก็เทศกาลตรุษจีนในปีนี้นะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้เฮงเฮงเงินทองไหลมาเทมาครับรวยๆทุกท่านครับสวัสดีครับ